กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทั้งช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามิหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้าน อยากได้หลายแนวทางของน้องสาวโซ่นะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ โพดโพบุกโมบุกแตงจับตัวเด่นมาห้านะคะ แต่จอไม่เข้า เข้าแต่หกตัวหน้านะคะ พี่น้อง โพดโพส้มโอบุกโมบุกแตง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะสายวิ่งสายวิ่ง ก็จะมีเก้ามีหก มีศูนย์มีห้า มีเจ็ด แล้วก็มีสี่ไม่ทิ้งสี่นะคะ สำหรับเม็ดเดียวน้องสาวโซ่ชอบเก้านะคะแล้วก็หกแล้วก็ ศูนย์ ขอรูดเก้านะคะ รูดเท่านั้นนะคะถึงจะชนะนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ารอบนี้เก้าต้องมานะคะเก้าสองสองเก้า ขออย่ากลับหัวเป็นหกแล้วกันนะคะเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่ห้าเก้าแต่ว่ามั่นใจจะไม่กลับนะคะ เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปด เก้าเก้าเบิ้ล สำหรับแนวทางนะคะตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็นเมื่อกี้น้องสาวโซ่กินตำถั่วนะพี่น้องนะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าห้าห้าเก้านะคะ เก้าหกหกเก้าอร่อยนะตำถั่วพี่น้อง ตำถั่ว เก้าเก้านะคะเบิ้ลก็ชอบนะคะ เก้าเจ็ดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจดไว้แคปไว้นะคะ ข้าวก็กินแล้วนะคะน้องสาวโซ่วันนี้วันหยุดพักผ่อนนะแต่น้องสาวโซ่ก็ทำแนวทางนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะพี่น้องนะวันนี้วันอาทิตย์ก็เลยทำแนวทางขนมไทยนะคะ ไม่ได้ทำเลยนะพี่น้อง ว่าจะทำวันนี้นะขนมไทยนะคะแต่ว่า ถ้าไม่ได้อัดคลิปวันนี้นะ มันก็จะไม่ได้ทำแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าจะวันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวดูก่อนวันที่หนึ่งตรงกับวันอะไร <sighs> นะคะ อ๋อตรงกับวันอาทิตย์อยู่นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ได้อยู่นะพี่น้อง พอดีเลยวันอาทิตย์ตอนเช้า เพราะว่าน้องสาวโซ่ ก็ปล่อยวันอาทิตย์ตอนเช้าเหมือนกันนะพี่น้อง โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมตัวรูดตัวเจาะกันแล้วนะคะเพราะว่าตัวรูดให้แล้วนะคะ เมื่อวานน้องสาวโซ่ดูบ้านทานตะวันนะ น้ำตาไหลนะพี่น้องเห็นแล้วน้ำตาไหล สงสารนะคะ สงสารน้องๆหยุดเกาะกรงนะคะคงจะรอนะ รอคุณพ่อคุณแม่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็ใจร้ายซะเหลือเกินนะคะ น้องสาวโซ่เป็นคนที่แบบอ่อนไหวง่ายนะพี่น้องนะ สามนะพี่น้อง สำหรับเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่นเก้ากับหกนะพี่น้อง เก้าหกตามได้นะคะตัวชอบเลยนะเก้าหกเนี่ย ชอบมากเลยนะ สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าวันนี้ไม่ค่อยได้กลับหรอกแนวทางกลับมาบวกเจอทั้งหกทั้งเก้านะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าห้าห้าเก้านะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมีหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ หกห้าห้าหกนะคะ แล้วก็หกสี่สี่หกนะคะจะเอาหกสามกับหกสี่นะคะเป็นไรนะคะหกห้ากระเด็นนะคะ สำหรับชุดการห้าศูนย์ศูนย์ห้า สามหกหกสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่สามสามสี่ อย่าลืมเจ็ดหกนะ เบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์ศูนย์ หกหก เก้าเก้า ห้าห้านะคะ ใครชอบก็ตรงๆได้นะคะใครจะกลับก็กลับได้นะคะสี่เก้า หกห้านี้กลับหมดแล้ว แล้วนี้ยังไม่กลับนะพี่น้องสามค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบเก้าหกนะคะ เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า หกห้า นะคะ ชอบแค่นี้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีของน้องสาวโซ่นะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูด้วยแข็งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า